เอ้าวันนี้ดูไม่ดีดอ่ะ <laughs> มันทำหน้าย่นๆอีกด้วย วันนี้มอมแมมจังเลยครับวันเนี้ย โอ้ เพิ่งทักตะกี้เอง ว่าทำไมไม่ดีดโอ้โหเอาขาหลังไปกินไหมพ่อ ดอกหนึ่ง บ่นอยู่ได้ ซ้ายขวาแพรวๆนี่ขาขวาดีกว่า แรงดี ไม่มีโม่ พูดไปสมรักคำสิงไม่ได้ครับ บานเอาครับ สลับมาขาซ้ายบ้างอาโช ใช่ครับผมนี่แน่ครับนี่แน่ครับ นี่ เตะกันครับพ่อลูกเตะกันครับ ดู เด็กชายคนนั้นดูง้อยเงา ในมือของเขามีดินเนอร์ พ่อบอก พูดไปได้ครับ เหมือนกับผม เป็นมนุษย์ กินหญ้ากินอะไรปกตินะครับ อารมณ์ก็เหมือนคนนั่นแหละ บางทีก็เหนื่อยไม่อยากจะพูดกับใคร ถ้าอยากให้บัวบานดีด ต้องปล่อย ไปหาชื่นใจนี่ ดีดกันทั้งวันแน่จกกันนั่นแหละ เสียงหลังคานะครับไม่ใช่เสียงฝน หลังคามันลั่นอะ ฟองฟองแปงแปงฟองแปงแปง เดี๋ยวเสร็จคลิปนี้เดี๋ยวเอาหญ้าให้ช้างกินนะครับ เอา เอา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  เอา เอา เอาเป็นไรบัว เลอะมอมแมมครับวันนี้ นิ่งๆครับนิ่งๆ ดมแล้วมีอะไรกินแถวนี้ไหม ไม่